ผู้ประกอบการร้านอาหารในประเทศไทยเสนอให้รัฐบาลยกเลิกห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงบ่ายระหว่างเวลา สองถึงห้า นาฬิกา โดยอ้างว่ามาตรการดังกล่าวส่งผลกระทบต่อธุรกิจร้านอาหารและทำให้นักท่องเที่ยวไม่พอใจ นายสมชายชมภูน้อย นายกสมาคมภัตตาคารไทยกล่าวว่าการห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงบ่ายทำให้ร้านอาหารต้องสูญเสียรายได้จำนวนมาก เนื่องจากนักท่องเที่ยวมักต้องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงบ่ายหลังรับประทานอาหารกลางวัน ในช่วงบ่ายเป็นช่วงเวลาที่นักท่องเที่ยวมักมารับประทานอาหารกลางวัน และมักจะต้องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อผ่อนคลายหลังจากทำงานหรือท่องเที่ยวมาทั้งวัน นายสมชายกล่าว นอกจากนี้มาตรการดังกล่าวยังทำให้นักท่องเที่ยวไม่พอใจ เนื่องจากมองว่าเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของพวกเขา นักท่องเที่ยวจำนวนมากที่มาไทยมองว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงบ่ายเป็นวัฒนธรรมการรับประทานอาหารอย่างหนึ่ง และพวกเขาก็ต้องการที่จะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงบ่ายตามวัฒนธรรมของพวกเขา นายสมชายกล่าว นายสมชายกล่าวว่าสมาคมภัตตาคารไทยได้เสนอให้รัฐบาลยกเลิกห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงบ่ายแล้ว แต่รัฐบาลยังไม่ตอบรับข้อเสนอ เราหวังว่ารัฐบาลจะพิจารณาข้อเสนอของเราและยกเลิกมาตรการนี้โดยเร็วที่สุด นายสมชายกล่าว การห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงบ่ายเป็นมาตรการที่รัฐบาลไทยนำมาใช้เพื่อลดปัญหาอาชญากรรมและอุบัติเหตุจราจร อย่างไรก็ตามมาตรการดังกล่าวได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่าย นอกจากผู้ประกอบการร้านอาหารแล้ว นักท่องเที่ยวและนักธุรกิจบางส่วนก็ไม่เห็นด้วยกับมาตรการดังกล่าวเช่นกัน พวกเขามองว่ามาตรการดังกล่าวเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพและส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจ ผลกระทบต่อธุรกิจร้านอาหาร การห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงบ่ายส่งผลกระทบต่อธุรกิจร้านอาหารในหลายด้าน ดังนี้ รายได้ลดลง ร้านอาหารต้องสูญเสียรายได้จากการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงบ่ายซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นักท่องเที่ยวมักมารับประทานอาหารกลางวัน ลูกค้าลดลง นักท่องเที่ยวบางรายอาจเลือกที่จะไม่มารับประทานอาหารกลางวันที่ร้านอาหารหากไม่สามารถดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงบ่ายได้ พนักงานขาดรายได้ พนักงานในร้านอาหารอาจได้รับค่าจ้างลดลง เนื่องจากรายได้ของร้านอาหารลดลง ผลกระทบต่อนักท่องเที่ยว การห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงบ่ายส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวในหลายด้าน ดังนี้ ไม่ได้รับความสะดวก นักท่องเที่ยวอาจไม่ได้รับความสะดวกในการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงบ่ายตามวัฒนธรรมการรับประทานอาหารของพวกเขา ไม่มีความสุข นักท่องเที่ยวอาจไม่มีความสุขหากไม่สามารถดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงบ่ายตามความต้องการของพวกเขา ไม่กลับมา นักท่องเที่ยวบางรายอาจไม่กลับมาท่องเที่ยวประเทศไทยอีกหากรัฐบาลยังคงห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงบ่าย ข้อเสนอแนะ สมาคมภัตตาคารไทยเสนอให้รัฐบาลยกเลิกห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงบ่าย โดยเห็นว่ามาตรการดังกล่าวส่งผลกระทบต่อธุรกิจร้านอาหารและนักท่องเที่ยว นอกจากนี้สมาคมภัตตาคารไทยยังเสนอให้รัฐบาลเข้มงวดการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการเมาแล้วขับ เพื่อลดปัญหาอาชญากรรมและอุบัติเหตุจราจรที่อาจเกิดขึ้นจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์